สายดุดันนะครับกับคันนี้นะครับ ต้องเลือกเลยนะครับกับเจ้าตัว Ford นะครับ สองจุดสอง Titanium Plus นะครับ สภาพดีสวยๆเลยไม่มีชนหนักแน่นอนครับมาดูใกล้ๆเลยนะกับกระจังหน้าที่เราทำมาให้แล้วแต่งให้เสร็จแล้วนะกับโลโก้ Ford สีแดงๆนี้เลยมาฝากระโปรงแล้วก็ใส่แต่งมาให้แล้วด้วยนะครับมาพร้อม ไฟตัดหมอกด้วยอ่ามีเซ็นเซอร์หน้าหน้าด้วยนะ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วแต่งนะครับมาให้ใหม่แล้วยางเบิกใหม่พร้อมใช้เลยสภาพดีดอกแน่นๆนะครับ สองจุดหก สองจุดสองหก ออโต้นะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยบันไดนะครับขึ้นลงนะครับมีครอบมือจับนะตัวนี้ ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับ มา ตัวนี้ไฮไลท์ผมก็อยากให้ดูด้านหลังอ่ะ พระเบรกที่สามนะครับปัดฝนหลังนะครับโลโก้ Ford Everest นะครับไทเทเนียมด้วยนะพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังหมดสี่จุดเลยนะนี่แล้วก็นี่เลยปุ๊บปั๊บ อ่า ข้างหลังเนี่ยโอ้โหสังเกตได้เลยว่า มีพื้นที่สำหรับขนสัมภาระดูไงไม่มีชนหนักนะเม็ดองเม็ดอาร์เนี่ยอยู่ชัดเลยครบโอ้โหทุกจุดนะครับกับเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ปุ๊บ แหม สุดๆกับคันนี้เลยนะไปดูข้างในเลยภายในสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคอนโซลหน้าเป็นหนังเดินด้ายคู่สภาพดีมากเลยนะครับผมหน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะแอร์แบบดิจิตอลนะครับเกียร์ออโต้อยู่ในสภาพดีนะครับผม แล้วก็คันนี้นะได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่าเท่านั้นเองนะครับผมพวงมาลัยเป็นหนัง multifunction ด้วยเป็นหุ้มหนังนี้นะดูหรูหรามากจับนิ่มมากเลยนะแล้วก็ กระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะเป็นออโต้บานคนขับนะครับแต่ทีเด็ดนี่ก็คือตรงนี้ทะลุนะเปิดได้สองแบบด้วยนะ นี่เปิดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเปิดแบบ เปิดไปเลย สายเดินป่าขึ้นเขาลงห้วยนี่ชอบแน่นอนนะครับเปิดรับลมรับวิวนะครับโอเคนะดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับด้านหลังนะครับโอ้เบาะหนังสภาพดีพร้อมใช้งานแถมกว้างขวางอีกต่างหากนี่ผมไม่ได้ขยับบ่อยนะข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้คนนั่งแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอัพเนี่ยนั่งสบายๆแถมข้างหลังยังเหลือพื้นที่ legroom อีกตั้งเยอะนะครับ headroom ก็ยังเหลือเยอะมากนะครับโอ้โหคราวนี้ไปกับเพื่อนฝูงไปไหนก็ได้นะครับสภาพดีเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับมาดูห้องเครื่องกันครับเนี่ยกับห้องเครื่องนะครับพร้อมใช้งานมากนะครับสภาพดีคานหน้าซ้ายขวาไม่มีชนหนักครับเครื่องยนต์ก็เช่นกันครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเครื่องนิ่งนะครับผมเหมาะมากแก่การเอาไป ซื้อไปใช้ซื้อไปขึ้นเขาลงห้วยเที่ยวกับเพื่อนๆได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดราคากันเลยนะสำหรับเจ้าตัว Ford Everest นะครับตัว สองจุดสอง Titanium Plus นะครับปีสิบหกนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนหกปีนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเท่านั้นเองครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับมาไปเลยครับ